I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know.
ดีครับ วันนี้น้องบิงจะมาเล่นเครื่องเป่าสบู่นะครับ อันนี้ นี่เห็นไหม อันนี้คืออันนี้เอาใส่ขวดนะครับ ขวดนี่ เห็นไหม ขวดเพื่อเป่า มันจะมีสายต่อนะครับ มันเป็นเครื่องเป่าสบู่หมูนะครับ เราก็ใส่ได้นะครับ และเราก็อันนี้เอาไว้ใส่ถ่านนะครับ ขนาด เอ เอ นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้คือปุ่มเปิดปิดของมันนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ นี่ กดตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหม รอสักพักหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่นี่ขอขออภัยจาม ประมาณนี้นะครับ อันถ่านของมันนะครับ ประมาณสามสิบบาทเนาะ นี่ ผมจะแกะให้ดู สามก้อน อีกก้อนอันมันจะอยู่ลึกเข้าไปด้านในนะครับ อีกก้อนหนึ่ง ถ่านก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็ผมมาอยู่ที่ห้องเพราะว่าผมจะเอาอันนี้ไปเก็บนะครับ หลังจากผมเอาอันนี้ไปเก็บ ผมก็ขอบอกว่ามันมันเป็นหมูที่มันมันเป่าฟองที่ต้องใส่ขวดลงไป แล้วแบตต้องมันต้องเป็นประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์ และขนาดของมัน เอ เอ นะครับ และถ่านของมันอยู่เป็นสามก้อนนะครับก็ก็หมูตัวนั้นนะครับ ถ่านของมันต้องประมาณสามสิบบาท สามสิบบาท แล้วมันเป่าเพื่อมาอ่ะมันสร้างเพื่อเด็กเล็กนะครับ มันไม่เหมือนอันที่มันเป็นอันที่มันเป็นขวดแล้วก็เอาดึงขึ้นมาแล้วก็เป่า ไม่ใช่ มัน อันนี้มันทำพลังงานเองนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ รู้ไหม อันนั้นนะผมเอาไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาทำต่อนะครับ เข้าใจไหม อี พี หน้าผมจะมาทำต่อหมูตัวนั้นนะครับ ถ้าเราเห็นมันซื้อมาใหม่ๆนะครับ มันก็จะ แพ็คอยู่ในกล่องนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเพราะแสงตรงนั้น แสงดวงอาทิตย์ ผมทำตอนเช้าเนาะ แล้วผม แล้วอันนั้นอาผมซื้อให้นะครับ และแม่ผมก็ไปเอาถ่านนะครับ แล้วผมก็เป็นคนใส่ถ่านเองนะครับ ใส่ขวดเองนะครับ แล้วก็เอาไปเป่านะครับ เป่า อันนั้นอ่ะ มันเป่าเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย